พี่น้องทั้งหลาย ผู้ใดว่างก็มาซอยเทปูนเด้อจ้า เทปูนเอาไว้เพื่อให้พี่ๆให้น้องๆมาจอดรถจอดเฮลิคอปเตอร์จอดเครื่องบินเก็ตนี่ล่ะจ้าเพราะว่าข้างบ้านหญ้ารกเหลือเกินต้องเทปูน ต้องซอยเพิ่นนะคะเพราะว่า มีแต่ผู้สว มาเฮ็ดนำกันมาเบิ่งเด้อว่าสวมีไผแน่จ้า สวัสดีค่ะครัวโบราณแม่ปอปา Channel ค่ะ แม่ปอปาสิไปซื้อปูนก่อนจ้ะ มื้อนี้กำลังสิเตรียมตัวไปซื้อปูนเพิ่มขึ้นเนาะค่ะเพราะว่าเคยซื้อปูนไว้แล้ว10กระสอบเพื่อสิมาเทปูนอยู่หน้าบ้านอยู่ข้างบ้านนี่ล่ะค่ะเอาไว้ให้ญาติพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่แฟนคลับหรือว่า FC ของแม่ปอปามาเยี่ยมเนาะค่ะท่านใดที่มีรถเบนซ์มีเครื่องบินก็สิจอดไว้หม่องหนึ่งหม่องหนึ่งแต่ละหม่องเนาะจ้ะเนาะมาซื้อปูนกันก่อนจ้ะ
สวัสดีจ้า ซื้อปูนเทนะเทอัน พื้นอะ เทถนนน่ะ ปูนนี่อย่างอะฮะเทถนน
ปูนสองนี่โทรไปเช็ค มีสามถุง ปูนข้างปอดแลนนะคะ
ราคาเท่าไหร่
ลูกละ125 บาทนะคะ
เหรอ
จ้า
ถ้าเอาธรรมดาราคาเท่าไหร่
ถ้าธรรมดาเป็นปูนเซียซุปเปอร์
อ่า
ลูกละ104 บาทนะคะ
เอาธรรมดาดีกว่า
ธรรมดาเจ้าไปเทอย่างก็
เททางยางเนี่ยเดินบ้านเดินอย่างทางรถเขาใช่ไหม
รถเขารถออกถ้าเป็นปูนช่างแข็งแรงกว่านะจ๊ะ
เตี้ย
จ้า ถ้าเป็นปูนเซียซุปเปอร์มันจะเปลี่ยน
ปูนสร้างก็ได้ปะ
ปูนสร้างเนาะ
เออรถเขารถออกแม่นบ่
จ้ะแข็งแรงกว่า
เอาปูนสร้างกับปูนสร้างเพิ่นบอกว่ารถเข้ารถออกรุนแรงกับบ่ถลอกปอกเปิกพร้อมลงเครื่องบินจะลงจากคันจากคันกับบ่ถลอกปอกเปิกก็เอาก็เอาสั่น ว่าสั่นว่านี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมจ๋าอ่านข้างบ้านแม่ปอปาตะกี้มันเคยเป็นป่าบักม่วงเคยเป็นป่าบักม่วงที่แม่ปอปาเคยปลูกบักม่วงข้างบ้านไว้นี่ล่ะแม่ปอปาว่า บ่เหมาะเอาไปไว้ข้างหลังสวนดีกว่าว่าซี่ล่ะเพิ่นว่าชาวบ้านเพิ่นว่านะแม่ปอปาก็คิดคือกันว่ามันอังเพิ่นว่าซี้ก็เลยสิเทปูนเพื่อสิเอาไว้ให้แฟนคลับทุกๆท่านน่ะมีรถเบนซ์มีรถ volvo มีรถทั้งไอ้สนามบินสิเฮ็ดไว้ลานจอดรถให้เพิ่นน่ะลานจอดสนามบิน อันน้อยๆรถเฮลิคอปเตอร์จะมีคันใหญ่เด้อจะมีเกต เอาราคาพอดีพอดีเด้อเครื่องบินน่ะท่านผู้ชมจ๋าจะมีคันใหญ่หลายเอาพอดีพอดีมันค่อยสิจอดบ้านแม่ปอปาได้จ้ะนี่ล่ะเฮ็ดไว้รอ เพื่อนๆและก็ ท่านผู้ชมทุกท่านเด้อจ้าเด้อเพื่อที่จะให้มาบ้านแม่ปอปาสิได้มีหม้องจอดรถบ่มีขี้ตมมากมายแต่ว่าก็บ่ได้เทเบิดดอกว่าเพราะว่างบประมาณสูงเกินประมาณจ้ะ เห็นบ่จ้ะ อันก็เทไปเทื่อละน้อยละน้อยก่อนอยู่ข้างบ้านครัวโบราณของแม่ปอปาอยู่ข้างกระต๊อบนี่แหละครัวโบราณก็อยู่ให้หลังบ้านเลยนี่แหละแต่ว่าครัวนี่ก็คือ
สว
เอาไว้ ใส่ถ้วยชามล้างถ้วยชามของคุณยายแหน่คุณยายเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่ค่ะเบิ่งดูแต่ละคนมีแต่ผู้สวเด้อจ้าสวมาซอยทั้งนั้นเลยจ้ะเบิ่งบรรยากาศก็แดดแดดร้อนๆ บ่ไหวแล้วสวสลบแดดแล้วจ้ะตอนนี้อยู่บ่ายประมาณเที่ยงอยู่จ้ะ บ่ไหวแล้วนี่สวทั้งนั้นเลยจ้า แม่ปอปาเห็นแล้วบ่รอช้าจ้ะ เพราะว่าสวพู้นน่ะแต่ละคนน่ะเห็นบ่สวนี่ล่ะสวท่านใหญ่ที่สุดน่ะ เฮ็ดบ่ไหวแล้วเริ่มจะบ่ไหวแล้วบ่ายโมงแล้วแม่ปอปาต้องลุยซอยแล้วบัดทีนี้เพราะว่าลักษณะ เมื่อยแล้ว เหงาแดดจ้ะแดดแดดเหงาแดดแล้ว ประมาณบ่ายโมงแล้ว สิบ่าย2โมงแล้วจ้ะนี่แม่ปอปาก็ต้อง ลุยบัดทีนี้ ลุยซอยเพิ่นตั่วบัดทีนี้ มีแต่สวเนาะท่านผู้ชมจ๋าแม่ปอปาก็เลยโตนก็ต้องเฮ็ดซอยเพิ่นเนาะ ไม้ค้อยมาแล้วก็ต้องเฮ็ดซอยเพราะว่าจั่งซั้นนี่ก็สิ เมื่อยสลบแดดน่ะท่านผู้ชมแดดแดดแดดช่วงนี้เมษาบ่แดดแต่มาแดดช่วงเดือนนี้เนาะจ้ะ ท่านผู้ชมเอ้ยผู้ใดเฮ็ดงานตากแดดอะร้อนบ่ แม่ปอปาเฮ็ดในสวนในไร่ก็ แต่ว่าก็ใจเราบ่ร้อนก็บ่ร้อนคือเก่าเนาะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วความเป็นจริงแล้ว ร้อนคักๆร้อนอีหลีอีหลอร้อนบ่บอกไผเลยแต่ว่าก็ต้องเฮ็ดคือเก่าค่ะเพราะว่าคนเราต้องสู้ หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินเพราะเราบ่ย้านอิหยังอยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะนี่ แม่ปอปาก็กวาดซอยเพิ่น หลังตอนนี้มันก็ประมาณเพิ่นก็เมื่อยแล้วเพิ่นก็ประมาณ4โมงแลงแล้วจ้ะเพราะว่ามื้ออื่นค่อยต่ออีก10สอบมื้อนี้แล้ว10กว่าสอบ ก็เลยต้องซอยเพิ่นเนาะค่ะเนาะ หลังจากนี้บัดนี้กวาดเรียบร้อยแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ทนตัวเพราะว่าเบิดมื้อเบิดค่ำแม่ปอปาก็ เฮ็ดอยู่นำเพิ่นตลอดแม่นบ่จ้ะเพราะว่าถึงสิ เหมาให้เพิ่นก็สร้างเถาะก็ซอยเพิ่นดีโตนซาดเพราะว่า เพิ่นร้อนเพิ่นมีแต่สว นี่จ้ะอันนี้ก็คือเฮ็ดถนนก่อนเดี๋ยวค่อยเทขอบข้างเฮ็ดถนนเข้ามาก่อนอย่างหนาตาสร้างเลยล่ะ บัดทีนี้แม่ปอปาก็ได้เวลาแล้วก็ให้ช่างเพิ่นกบต่ออีกเพราะว่ากวาดเราก็เป็นแค่ช่างสำรองซอยเพิ่นซื่อๆเนาะให้เพิ่นกบบัดทีนี้พอ4โมงแล้วแม่ปอปาก็ต้องเข้าสวนเจ้าของเด้บัดทีนี้ ป้าท่านผู้ชมท่านใดก็ไปเป็นหมู่แม่ปอปาเนี่ยจ้ะเพราะว่าแม่ปอปาบ่มีเพี้ยน ไม่มีเพี้ยนค่ะ เข้าสวนไปเสียหญ้าตั๊วบัดทีนี้เนาะ เพราะว่าเฮ็ดซอยเพิ่นแล้วแล้ว แล้วก็มื้ออื่นเขาเฮ็ดต่อบัดทีนี้ ข้างโอ่งข้างหยังก็สิเทเบิดเด้ งบประมาณเท่าใดก็บ่รู้ ไปบัดทีนี้เข้าสวน 4 โมงแล้วล่ะ 4 โมงแลงแล้ว ท่านผู้ชมเอ๋ย เพราะว่าเฮาเฮ็ดอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งไปอยู่ละอย่างหนึ่งกับอย่างหนึ่งมันก็ต้องเสียหายเนาะจ้ะเนาะ ก็ต้องฟ้าวมาเสียหญ้า เสียหญ้าก็แจ่นๆเด้อท่านผู้ชมเอ๋ย เพราะว่าฝนบ่ตกมาโดนแล้วจ้ะ ประมาณ 4 มื้อแล้วค่ะท่านผู้ชม เสียหญ้าหม่องหลุบก็หลุบ หม่องแก่นก็แก่น นั่นล่ะ เสียหญ้าผักชะอมมื้อนั้นเสียบ่แล้วจ้ะ เพราะว่าเสียเบิดมื้อก็บ่แล้วเด้มื้อนั้น เพราะว่ามันเป็นไร่ๆเนาะ ทั้งเสียหญ้าพริก ทั้งเสียหญ้า ทั้งหมด 3 ไร่ 4 ไร่ที่แม่ปอปาเฮ็ดอยู่เนี่ย แต่ว่าก็ต้องแบบว่าคอยเสียไป เอาช่วงเวลาที่เฮาว่างเนี่ยต้องมาเสียแล้วก็ให้น้ำจ้ะท่านผู้ชม แม่ปอปาก็ต้องให้น้ำไปพร้อม เสียเสร็จแล้วก็ต้องให้น้ำท่านผู้ชมจ๋า ไปเป็นกำลังใจแม่ปอปา เสียฮอดจักโมงจักโมงก็ว่ากันไป นี่ระดับนี้ก็ตามไล่ระดับความมืดเนาะจ้ะเนาะ ท่านผู้ชม มืดแล้วจ้ะ ไล่ระดับความมืด ความมืดลงเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ อ้าว จะดับไฟแม่ปอปาติล่ะ ผู้ใดมาแอบดับไฟเนี่ย ดับลงเรื่อยๆเรื่อยๆ บ่แม่นเด้อน่ะ เอ้า จะดับไฟกันจ้า เอาละ เอาแล้ว มีคนมาดับไฟแม่ปอปาแล้วจ้ะ
ท่านผู้ชมจ๋า ปิดกล้องก่อนเด้อค่ะ เพราะว่าต้องใช้ไฟฉายของโทรศัพท์ บ่ได้เอาโทรศัพท์ บ่ได้เอาไฟฉายมาจ้ะ ปิดกล้องก่อน ใช้โทรศัพท์ก่อน ใช้ไฟฉายก่อนเด้อจ้ะ
แม่ปอปาเห็นลูกช่างเพิ่นมาอยู่ เล่นอยู่กับพ่อเพิ่น แม่ปอปาก็เลยไปเอิ้นมาแยงไฟให้แหน่ ถ่ายกล้องให้แม่แหน่ อยู่เป็นหมู่แม่แหน่ก็แล้วกันเด้อ นี่ ฮอด 4 ทุ่มท่านผู้ชมจ๋า ถึง 4 ทุ่ม น้ำเบิดแท็งค่ะ ก็เลยต้องพอ คันซั้นก็สิอยู่เที่ยงคืนจ้ะ บัดนี้ก็ต้องมาล้างถ้วยชามคือเก่าล่ะจ้ะ เพราะว่าต้องงานประจำอยู่แล้วเขาเนาะ ล้างถ้วยชาม ถูบ้าน กวาดบ้านนี่ 4 ทุ่มแล้ว ตอนนี้ขณะนี้ก็ต้องมาเก็บบ้าน เก็บกวาดบ้าน ล้างถ้วยชาม แล้วก็พอล้างถ้วยชามเสร็จเรียบร้อย ล้างถ้วยชามเสร็จแม่ปอปาก็เอาปลาข่อกับปลานิลมาเฮ็ดไว้เนาะค่ะ เพื่อสิเอาไว้ตากแดดไว้กินเนาะค่ะเนาะ ต้องมาเฮ็ดปลาอยู่ ประมาณตอนนี้ประมาณเที่ยงคืนกว่าแล้วค่ะ เที่ยงคืน ป่านนี้ดับแล้ว ไป บัดนี้ไปหากินข้าวกินน้ำกันเนาะค่ะเนาะ เที่ยงคืนครึ่งแล้วจ้ะ มื้อนี้บ่กินข้าวค่ะ มื้อนี้ยายเฮ็ดข้าวต้มไว้ เฮ็ดข้าวต้มมัดไว้ แม่ปอปาก็เลยสิเอาข้าวต้มมัดขูดใส่บักพร้าวกินจ้า แล้วก็บักม่วงป่ากับบักไฟจ้ามื้อนี้ เพราะว่าบ่ต้องกินมากมายดอก เพราะว่ามันดึกแล้วเนาะค่ะเนาะ สิเข้าตี 1 กว่าแล้ว เดี๋ยวไปกินนำกันเลยจ้า ขูดบักพร้าวทึกๆ ใส่ แล้วก็ใส่น้ำตาล คลุกๆ น้ำตาลแซ่บๆ ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ แซ่บๆ มันๆ อร่อยเวอร์ มาค่ะ มาค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดบ่ทันได้นอน ท่านใดที่นั่งเบิ่งแม่ปอปา ต้นว่าต้นจนจบ แม่ปอปาขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ มากินข้าวนำกัน กินบักไฟพร้อม กินบักม่วงกะหล่อนพร้อม แซ่บเวอร์ ท่านผู้ชมจ๋า แม่ปอปาก็ขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่นั่งเบิ่งแม่ปอปาต้นจนจบ จน ณ นาทีนี้เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แม่ปอปาก็ขออำลาไปก่อนแหละ มื้ออื่นว่าแม่ปอปาสิเฮ็ดหยัง คอยติดตามเด้อจ้าเด้อ เป็นกำลังใจให้แม่ปอปาแหน่ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ปอปาเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ขออำลาไปก่อน สวัสดีค่ะ